OPEC+ ลดกำลังการผลิตช็อคตลาด ประธานาธิบดีไต้หวันเตรียมเดินทางเยือนสหรัฐ จีนเข้าปราบปรามภาคธนาคาร สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม พบกับผมเต้วัศวัฒน์บวรศรีวิไทยทีม กลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนไปค่อนข้างเล็กน้อยมากๆนะครับ ฝั่งของตัวสหรัฐนะครับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยตัวของดาวโจนส์นะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฝั่งของ NASDAQ อันนี้ติดลบลงมา ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝั่งของ เอส แอนด์ พี กับดาวโจนส์เนี่ยปิดบวกขึ้นมาจากหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ ที่ได้รับแรงหนุนจากการที่ OPEC+ มีการประกาศลดกำลังการผลิตน้ำมันนะครับ แบบช็อคตลาดออกมาเมื่อช่วงคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานได้รับแรงหนุนในจุดนี้ขึ้นมานะครับผม ฝั่งของตัวยุโรปตัวของ Stoxx หกร้อยนะครับ ปิดลบเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของฝรั่งเศส ซี เอส ซี สี่สิบ ปิดบวก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของ ดัค เยอรมนีก็ติดลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยุโรปเองก็มีข่าวเข้ามากดดันบ้าง เพราะว่าพอราคาน้ำมันมันเริ่มพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วภายในหนึ่งวันเนี่ย มีโอกาสนะ มีโอกาสที่ตัวเงินเฟ้อยุโรปอาจจะกลับมาเร่งตัวขึ้นหนึ่งรอบนะครับ ทำให้ตลาดก็เริ่มมีกังวลกันว่าเงินเฟ้อจะกลับมาไหม อี ซี บี จะต้องขึ้นขึ้นดอกเบี้ยอีกหรือเปล่านะครับ ก็ทำให้ตลาดอาจจะค่อนข้างถูกกดดันอยู่ในช่วงเมื่อคืนก่อนนะครับผม ในฝั่งของตัวเอเชียนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของ ซี ไอ สามร้อย หุ้นจีนนะครับ ปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หางเซ็งฮ่องกงปิดบวกบางๆครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ อินเดียปิดบวกขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ หุ้นไทยติดลบลงมา ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อินโดปิดบวก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เวียดนามปิดบวกไป หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปิดค่อนข้างเล็กน้อยมากเลยบวกขึ้นมาเล็กน้อย บางอันก็ลบเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนนะครับ จะตกไปอยู่ฝั่งของตัว commodity นะครับ ตัวของทองคำเนี่ย ขึ้นมาทะลุ สองพัน เหรียญดอลต่อทรอยออนซ์เรียบที่เรียบร้อยนะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวน้ำมันดิบเนี่ย หลังจากปิดขึ้นมาเมื่อคืนวันจันทร์ครับ แปด เหรียญนะ ขึ้นมาทะลุ แปดสิบ ก็เมื่อคืนมียอดลงมาเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาอยู่ที่ปิด แปดสิบจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ สำหรับตัว ดับเบิลยู ที ไอ นะฮะ ส่วนของตัวบอนด์นะครับ ตัว bond yield เนี่ย สอง ปีมีการย่อตัวลงมาครับ ลบไป สิบสามจุดสอง basis point นะครับ แล้วก็ตัว สิบ ปีก็ติดลบลงมา สิบจุดเจ็ด basis point นะครับ เพราะว่า ตัวเลขของภาคการผลิตอเมริกาได้ออกมาค่อนข้างอ่อนแอกว่าคาดนะครับทำให้ตลาดมองว่ามีโอกาสที่เศรษฐกิจอเมริกาจะเข้าสู่ recession ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยก็เริ่มมีการแห่เข้ากับเข้ามาซื้อตัวของพันธบัตรเข้ามามากขึ้นนะครับผมสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีของตัว ญี่ปุ่นนะครับ มีตัวของตัวเลขอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ Big Industry Index นะ คาเพ็ก ก็เป็นตัวของการลงทุนนะครับ ออกมาเนี่ยขยายตัว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าคาดที่ สี่จุดเก้า สมควรนะครับ ก็เป็นหนึ่งที่สะท้อนมาญี่ปุ่นเองเนี่ยภาคการผลิตภาคเศรษฐกิจต่างๆ ยังค่อนข้างเติบโตหรือฟื้นตัวแบบตะกุกตะกักต่อเนื่องเลยนะครับ ฝั่งของตัวจีนเองอันนี้ออกมาก็ผิดหวังเหมือนกันนะครับ ตัวของ Manufacturing พี เอ็ม ไอ หรือภาคการผลิตของตัวไคซินเนี่ยออกมา ห้าสิบ เป๊ะนะครับ ต่ำกว่าคาดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ก็เป็นอันนึงที่ออกมาช็อกว่าตลาดมองว่าจีนเองอ่ะหลังจากการ reopening อ่ะจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีกว่าคาดนะครับ ปรากฏว่าออกมาเนี่ย ห้าสิบ เป๊ะคือระดับปริ่มเลยฮะ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ คือหดตัวนะครับ ก็ออกมาผิดหวังเล็กน้อยนะครับ ในฝั่งของตัว ยุโรปเองก็มี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับ ออกมาเหมือนกันนะ ออกมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ดีกว่าคาดเล็กน้อยที่ สี่จุดหนึ่ง แต่ถามว่า ขยายตัวยังก็ยังไม่ได้กลับมาอยู่ในโซนขยายตัวนะครับผม ส่วนตัวเลขเมื่อคืนที่มากดดันฝั่งของตัวอเมริกานะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับ Manufacturing แล้วก็ฝั่งของตัว ไอ เอส เอ็ม นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ออกมาเนี่ย ต่ำกว่า ห้าสิบ ทั้งคู่ แล้วก็ต่ำกว่าคาดการณ์ทั้งคู่นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งที่สะท้อนว่าภาคการผลิตของอเมริกาเนี่ยเริ่มอยู่ในโซนหดตัวแล้วนะครับ แล้วก็หดตัวมากกว่าคาดด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อภาพรวมการลงทุน แล้วก็เรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับผม ส่วนช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ ตัวของเกาหลีก็มีเงินเฟ้อออกมานะครับ ออกมาอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ออกมาถือว่าเงินเฟ้อของทางเกาหลีก็ค่อยๆย่อตัวลงมาแล้วนะครับผม สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ไปดูข่าวแรกกันก่อนนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวทางการจีนนะออกมาเตือนผู้บริหารภาคธนาคารของประเทศจีนนะว่าจะมีการปราบปรามการทุจริตในอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ และยังไม่จบง่ายๆนะครับ ก็มีผู้บริหารจากธนาคารอย่างน้อยหกแห่งถูกเรียกตัวโดยหน่วยงานกำกับนะครับ เข้าไปสืบสวนเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีอันนึงที่โดนไปแล้วก็คือคุณอดีตประธานนะครับ คุณหลิวเลี่ยงนะครับ ของคุณ Bank of China นะครับ ก็ถูกสงสัยว่ามีการละเมิดวินัยและกฎระเบียบอย่างรุนแรงนะครับ ก็เป็นอันนึงที่ที่โดนเรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่มีการสอบสวนมาตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยโดนไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับ ก็เป็นข่าวหนึ่งที่จีนออกมาปราบปรามการทุจริตต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของตัวธนาคารที่เป็นธนาคาร กึ่งรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็โดนไปเต็มๆนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่อาจจะเข้ามามีผลกระทบในฝั่งของตัวหุ้นไต้หวันจีนและอเมริกาก็คือเรื่องของตัวไห่อิงเหวินนะครับของไต้หวันเนี่ยจะมีการเดินทางเยือนสหรัฐนะครับก็จะมีการพบกับคุณของประธานสภาด้วยครับคุณเควินแมคคาร์ธีนะครับซึ่งการพบปะครั้งนี้เองก็ทางจีนเองก็ออกมาไม่เห็นด้วยออกมาบอกว่าจะมีการตอบโต้ออกมานะครับก็เป็นหนึ่งที่ทางไต้หวันเองก็พยายามเดินหน้า เข้าหาประเทศที่มีประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วก็พยายามขัดกับตัวใต้ตัวตัวจีนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จริงๆแล้วรอบนี้เองเนี่ยมันมีการเดินทางผ่านอเมริกาของประธานาธิบดีไต้หวันนะหลายรอบแล้วนะคือเดินทางมาเปลี่ยนเครื่องแล้วก็อาจจะมีแวะคุยนู่นคุยนี่บ้างนะเป็นเรื่องปกตินะครับจีนอาจจะออกมาเป็นการพูดเฉยๆมากกว่าคงไม่ได้มี action อะไรอย่างการซ้อมรบเหมือนเหมือนรอบก่อนที่อเมริกาไปเยือนไต้หวันออกมาก็คิดว่าคงไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอาจจะเป็น noise เข้ามาได้ในช่วงสั้นๆนี้นะครับผมส่วนข่าวสุดท้ายที่มีประเด็นนะครับก็คือเรื่องของตัว OPEC+ Plus นะครับมีการประกาศลดกำลังการผลิตนะครับออกมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยเกือบๆหนึ่งล้านหกแสนบาร์เรลต่อวันเลยนะครับก็แบ่งเป็นนะฝั่งซาอุดิอาระเบีย ห้าแสนนะครับรัสเซีย ห้าแสนนะครับอิรักเนี่ย สองแสนหนึ่ง นะครับ ยู เอ อี แสนสี่ นะครับคูเวต แสนสอง นะครับแล้วก็ตัวคาซัคสถาน เจ็ดหมื่นแปดพัน นะอัลจีเรีย สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ตัวโอมานอีก สี่หมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับก็อันนึงที่ตลาดตกใจก็คือตอนแรกตลาดคิดว่าตัว supply ของน้ำมันเองเนี่ยจะไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรในช่วงนี้นะครับปรากฏว่าก็ออกมาตัดสินใจ cut แบบค่อนข้างช็อกพอสมควรนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อการมีการลด supply เนี่ย demand ยังอยู่เท่าเดิมใช่ไหมครับก็ทำให้ราคาก็เลยพุ่งขึ้นมาที่แปดสิบเหรียญครับตัว ดับเบิลยู ที ไอ ก็เป็นหนึ่งที่เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นว่าหลังจากนี้เงินเฟ้อตัว headline นะครับจะมีการเร่งตัวขึ้นอีกหนึ่งรอบหรือเปล่านะครับเพราะว่าเงินไอตัวน้ำมันขึ้นมาแล้วนะครับก็คนที่กังวลต่อคือฝั่งตัวอเมริกากับตัวยุโรปเองที่เพิ่งชะลอการขึ้นดอกเบี้ยไปนะครับก็เป็นหนึ่งที่เดี๋ยวตามมันต่อครับตัวเงินเฟ้อจะจะเป็นยังไงนะครับแต่เราคิดว่าสุดท้ายน้ำมันเองอ่ะ upside อาจจะยังไม่ได้มีเยอะมากครับเพราะว่าตัวที่น้ำมันมันขึ้นมามันขึ้นมาจากตัว supply ที่มันหายไปมากกว่าแต่ demand ถามว่าปีนี้ demand จะเยอะไหมคิดว่าคงไม่ได้เยอะมากครับจากตัวจีนเองก็เปิดเมืองมาก็จริงแต่ว่า demand ยังไม่ได้เข้ามาอย่างที่คาดไว้แล้วก็เศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยมีโอกาสจะชะลอตัวลงต่อนะครับก็ทำให้ demand เนี่ยมันคงเป็น เทรนด์ที่แบบค่อนข้างอ่อนอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นสิ่งที่จะกำหนดทิศทางถ้าแบบทำให้น้ำมันพุ่งขึ้นอย่างไรก็คือเรื่องของตัว supply เป็นหลักมากกว่าคิดว่า เราคิดว่า OPEC+ Plus เองคงไม่ได้มีการ cut อะไรเพิ่มเติมจากนี้ดังนั้นน้ำมันเองก็อาจจะค่อยๆมีการย่อตัวลงมาอยู่ที่กลับมาอยู่ในโซนแบบเจ็ดสิบกว่าๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการช่วงนี้เป็นการ cut เพื่อคุมราคาน้ำมันให้อยู่ในกรอบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเหรียญมากกว่าไม่งั้นมันจะร่วงลงมาเยอะกว่านี้นะครับข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยว น้ำมันของ OPEC มันขึ้นมา แปดสิบ เหรียญ ทาง ยู เอส เองก็อาจจะมีการส่งน้ำมันของตัวเองตัว Shale Oil กลับเข้ามาฝั่งเอเชียมากขึ้นด้วยเหมือนกันในช่วงที่เหลือของปีนี้นะเพื่อมาชิงตัว Market Share นะครับก็น่าจะเป็นข่าวสองข่าวที่จะมีขึ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามมันต่อในช่วงคืนนี้ก็จะมีฝั่งของตัว พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะครับของทางอเมริกาและทางทางยุโรปด้วยนะครับว่าจะออกมาแข็งแกร่งต่อเนื่องหรือเปล่าก็อย่างที่เราเล่าไปในทุกสัปดาห์ครับว่าจริงๆแล้วภาคการผลิตของทั้งอเมริกายุโรปเนี่ยมันหดตัวมาต่อเนื่องแล้วนะครับมันเหลือฝั่ง service เนี่ยที่ยังค่อนข้างแข็งแกร่งต่อเนื่องอยู่นะครับก็เดี๋ยวติดตามมาต่อคืนนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะฟัง Outlook แบบจัดเต็มนะครับในช่วงไตรมาสสองเนี่ยเราจะมีจัด Special Live นะครับวันพรุ่งนี้ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ของทาง Eastspring ประเทศไทยนะครับเวลา สิบโมงตรงเลยนะครับเข้ามาติดตามกันได้ครับมีครบทุก Asset Class นะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ หุ้นนะครับทองคำน้ำมันนะครับมีครบหมดตัว REIT เองก็มีด้วยเหมือนกันนะครับก็เจอกันได้พรุ่งนี้ สิบโมงตรงนะครับสำหรับวันนี้ทางผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ